สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปตอบให้คอมเมนต์ที่เขาถามเข้ามาว่าสอนวิธีทำ top like นะคะ อย่างแรกที่ทุกคนจะต้องมีเลยก็คือ TikTok Studio ก็คือตัวนี้ที่เราใช้อยู่ แล้วก็เป็นตัว tikfinity ที่ดาวน์โหลดแล้วก็ทำการล็อกอิน User ที่เราใช้ในการสตรีมนะคะ วิธีทำ Top Like สำหรับคนที่เคาะใจให้เราใช่ไหม ให้ไปตรงคำว่า Overlay Gallery นะคะ แล้วก็ให้เลื่อนลงไปข้างล่างเลย นี่ก็คือ Top Like นะคะ ส่วนนี้ก็คือ Top Gift ก็คือ top ของคนที่ส่งของขวัญนะ ในส่วนของ Top Like ก็จะเป็นการเคาะใจนะคะ โอเค หลังจากนั้นให้ทุกคน
คัดลอก URL ตรงนี้ได้เลยนะ
คลิกได้เลยค่ะ แล้วก็ให้กลับไปที่ TikTok Studio ของเรานะ ซีนที่เราจะเลือกใช้ก็คือเป็น Layout คู่นะ ทั้งแนวตั้งแนวนอน ต่อไปก็คือให้ไปตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะ เพิ่มที่มา แล้วก็ให้คลิกลิงก์ แล้วก็กดเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นให้ทำการวาง Ctrl V เพิ่มที่มา อ่ะ คลิกไปตรงลิงก์ที่เราเพิ่มมา1ทีนะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อ ให้ทุกคนตั้งชื่อเราจะได้ไม่งงนะว่ามันคืออะไร อ่ะ Top Like วางในจุดที่เราอยากจะวาง หลังจากนั้นให้กลับไปที่ tikfinity นะ แล้วลองกด test ดูค่ะ แล้วก็กลับไปที่ TikTok มันก็จะขึ้นในแนวตั้งประมาณนี้ โอเค ในส่วนของแนวนอน ตอนที่เรากดเพิ่มเข้ามา มันก็จะเข้ามาพร้อมกันนะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนตั้งชื่อด้วยนะ เดี๋ยวจะลืม ลองกด test กลับไปกลับมาดูนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนตั้งค่าให้อยู่ในตำแหน่งที่ทุกคนอยากจะให้มันอยู่นะ ที่แนะนำเพิ่มเติมก็คือตรงนี้นะทุกคน ทุกคนสามารถมาเปลี่ยนสีฟอนต์ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ ทุกคนก็ลองมาเลือกในนี้ดูนะ โอเค แล้วก็โอเค โอเคค่ะ คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะ ทุกครั้งที่ทุกคนทำการไลฟ์สตรีม พวก Siri อ่านเม้นต์หรือว่า Action Event อะไรพวกนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเปิดเจ้า tikfinity เท่านั้นนะ ถ้าไม่ได้เปิดมันก็จะไม่ขึ้นนะคะทุกคน ทุกคนคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะ จะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลย เราจะได้ไปหาวิธีอื่นๆมาแชร์ให้ทุกคนอีกนะ โอเคค่ะ สุดท้ายเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปที่เราไปหามาแชร์ให้เพื่อนๆอีกนะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย